รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไง ความรักในครั้งใหม่ของคุณนี้ คุณช่างไม่มั่นใจซะเหลือเกิน ว่าเขาคนที่เข้ามาจีบคุณหรือทอดสะพานให้คุณนั้น มีความจริงใจหรือมีความหลอกลวงกันแน่ แต่คุณและเขาต่างฝ่ายก็ต่างหลงไหล มีแพชชั่นให้กันและกัน หลงไหลในเสน่หา ด้วยกันทั้งคู่ ความรักครั้งใหม่ของคุณนั้น ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้คุณได้เปิดใจอีกครั้ง แต่คุณนั้นก็ยังคงยึดมั่นในความรักตนเอง ซึ่งกลัวว่าความรักครั้งใหม่จะทำให้คุณเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่ง คุณมองว่าถ้าคุณจะมีรักครั้งใหม่ คุณจะเลือกคนที่เสมอภาค ปฏิบัติต่อตัวคุณอย่างเท่าเทียม มอบความรักให้กับคุณเสมอเหมือนที่คุณได้มอบความรักให้กับเขา และที่สำคัญ ให้คุณระมัดระวัง เพราะในขณะเดียวกันนั้น ในขณะที่คุณได้มีโอกาสได้เปิดใจเรียนรู้หรือพบเจอคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ ในตอนนั้นเอง กลับมีรักครั้งเก่าในอดีต ที่ย้อนกลับมาวนเวียนมาขอโอกาส ให้คุณนั้น ให้อภัยเขา และเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนเก่าอีกครั้ง ถึงเวลานั้น ตัวคุณจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าจะเลือกใครระหว่างคนเก่า และคนใหม่ที่คุณยังไม่มั่นใจ